โอ้ เดินไม่หยุดเลย ออกไปหาคุณแม่แล้ว ออกมาแล้วเจ้าตัวนี้มาแล้ว อันไหนรีวิวหน่อยสิรีวิวหน่อยสิวันนี้เอื้อมาเที่ยวที่ไหนครับ เอื้อมาเที่ยวที่ไหนครับบอกบอกบอกน้องๆหน่อยสิ
มาเที่ยวที่ทะเล
ทะเลที่ไหนครับ
ทะเลที่ที่ที่โรงแรม
เออทะเลที่โรงแรมเมื่อคืนเอื้อนอนหลับสบายไหมครับ เออหลับสบายเอื้อร้องไหม
ไม่ร้อง
ใช่เหรอลูก
ใช่
<laughs> เออแล้ววันนี้เอื้อตื่นมาแต่เช้าเลยใช่ไหมครับลูก
ใช่
ทะเลสวยไหม
ทะเลสวย
แล้วเมื่อคืนที่มีไฟอยู่กลางทะเลมันคืออะไรลูก
มันมันคือทะเล
ที่มีไฟอยู่กลางทะเลไง
ชาวประมง
ชาวประมงเก่งมาก ชาวประมงเขาออกมาหาอะไรลูก
หาหาปลากิน
หาปลากิน อืม และตอนนี้ตอนเช้าเอื้อลงมาเล่นทะเลเลยใช่ไหมครับ
ใช่
เอื้อสนุกไหมครับ
สนุกครับ
เอื้อพาใครมาเล่นด้วยครับ
พาปุณมาเล่นด้วยพาพาป๊าป๊ามาเล่นด้วยแล้วก็พาแม่มาเล่นด้วย
อ้าวงั้นเราไปหาใครดี ไปหาน้องไหม เอาวิ่งไปหาน้องเลยครับ เอาน้องมันวิ่งหนีแล้ว เออ อ่าโอ้ เอื้อจะดูแลน้องใช่ไหมครับ อ่าเอื้อต้องจูงมือน้องเล่นด้วยใช่ไหมน้องมันชอบใช่ไหม โอ้ น้องครับ น้องพูดอะไรหน่อยสิครับโอ้ ปุณครับ โอ้ โอ้ สนุกสองคนเลย โอ้โอ้ดูตัวน้อยแต่มันมันเก่งจังเลยไอ้ตัวนี้เนี่ย